การแจ้งงานบริษัทประกันนะครับนายหน้าสามารถเข้ามาที่เมนูรอแจ้งงานประกันภัย แล้วก็เลือกรายการที่ทำมาก่อนหน้านี้ หลังจากนั้นเลือกบริษัทประกันที่ลูกค้าตกลงซื้อและกรอกข้อมูล ในส่วนของการชำระเงินนะครับ มีทั้งหมดด้วยกัน 3 รูปแบบคือโอนเงิน ตัดบัตรเครดิต การผ่อนชำระ โดยวิธีการโอนเงินและบัตรเครดิต หลังจากนายหน้าเลือกแล้วจะมีรูปแบบการจ่าย 2 แบบคือจ่ายเต็มและจ่ายหักคอม โดยหลังจากที่นายหน้าเลือกระบบจะคำนวณราคาสุทธิให้ใหม่ที่ด้านล่างนี้ ครับแต่ถ้านายหน้าเลือกมาเป็นวิธีการผ่อนชำระ สามารถผ่อนได้ 3 งวด 6 งวด 10 งวด และช่องทางการจัดส่งเลือกได้เป็นปกติ EMS หรือว่า Kerry โดยทุกสิ่งทุกอย่างที่นายหน้ากรอกเข้ามาระบบจะทำการคำนวณ ในส่วนของราคาเบี้ยและค่าคอมให้ใหม่ในกรอบสีแดง และส่วนของนายหน้าสามารถใส่ส่วนลด ให้ลูกค้าได้ โดยส่วนลดที่ใส่ต้องห้ามมากกว่าค่าคอมที่ได้รับ โดยวิธีการผ่อนสามารถผ่อนได้ 2 แบบคือผ่อนแบบโอนเงิน และแบบตัดบัตรเครดิต หลังจากเลือกเสร็จแล้ว ระบบจะคำนวณให้ว่าแต่ละงวดนายหน้าต้องชำระเข้ามาเท่าไหร่ นายหน้าทำการเลือกธนาคารที่ต้องการโอน และแนบสลิปหลักฐานการชำระเงิน หลังจากนั้นกดปุ่มยืนยันการชำระเงิน ในส่วนนี้นายหน้าสามารถคลิกเพื่อเลื่อนดูข้อมูลรายละเอียดก่อนหน้านี้ได้ แล้วก็นายหน้ากรอกข้อมูลส่วนตัวที่ยังขาดอยู่ อันนี้เป็นที่อยู่ตามหน้ากรมธรรม์ของลูกค้าให้นายหน้ากรอกเข้ามาได้เลย ถ้านายหน้าต้องการจัดส่งกรมธรรม์ไปยังที่อยู่ของลูกค้าให้เลือกเป็นที่อยู่ตามกรมแต่ถ้าต้องการจัดส่งไปที่อยู่อื่นให้คลิกที่ปุ่มนี้ที่อยู่อื่น หลังจากคลิกเสร็จแล้วระบบจะ default ที่อยู่ของนายหน้าขึ้นมาให้นายหน้าสามารถแก้ไขที่อยู่ตรงนี้ได้ทั้งหมด แล้วก็ถึงขั้นตอนการกรอกข้อมูลรถยนต์ของลูกค้า ในส่วนของวันคุ้มครอง ระบบจะไม่สามารถแจ้งวันคุ้มครองย้อนหลังได้ และสามารถแจ้งวันคุ้มครองได้ล่วงหน้าไม่เกิน 3 เดือน แต่ถ้าเป็นกรณีงานด่วนจะสามารถแจ้งได้ไม่เกิน 5 โมงของวันนั้น หลังจากนั้นกดปุ่มถัดไป อันนี้จะเป็นรายการเอกสารที่นายหน้าจำเป็นต้องแนบเข้ามา บัตรประชาชน สำเนารถและกรมธรรม์เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือถ้ามีทั้งสองอย่างสามารถแนบมาได้ทั้งสองอย่าง ส่วนเอกสารอื่นๆ ถ้านายหน้ามีก็สามารถแนบเข้ามาได้ หลังจากแนบเอกสารเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดปุ่มยืนยันการแจ้งงาน แอพพลิเคชันจะส่งข้อมูลในส่วนนี้ไปยังเว็บให้แอดมินตรวจสอบ